สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Atlantica ทุกท่านเลยนะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมในเดือนกันยายน จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราเข้าชมพร้อมกันเลยค่ะ กิจกรรมครั้งนี้นะคะก็จะมีอยู่ สอง กิจกรรมนะคะ ซึ่งมีชื่อว่า Milky Way แล้วก็ Akong Water Park นะคะ กิจกรรม สอง กิจกรรมนี้เพื่อนๆจะต้องใช้ตั๋วในการเข้าใช้งาน dungeon นะคะ โดยตั๋วนี้จะได้จากการล็อกอินรายวันนะคะ ซึ่งจะต้องออนไลน์จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง แล้วก็ ห้า ชั่วโมงนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงจะได้ตั๋ว หนึ่ง ใบ สาม ชั่วโมงจะได้ตั๋ว หนึ่ง ใบ และ ห้า ชั่วโมงจะได้ตั๋วมาอีก สอง ใบค่ะ ซึ่งตั๋วก็จะมีให้ทั้ง สอง dungeon เลยนะคะ ในส่วน Akong Water Park นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้งานได้ในวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ และ Milky Way จะใช้งานได้ในวันอังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันนะคะว่าไอเทมที่ทางเซิร์ฟเวอร์มีให้แลกในกิจกรรม Akong Water Park นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ในส่วนแรกนะคะก็จะเป็น Collection Set Seashell นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งปีกแล้วก็ตัวขี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีชุดให้เพื่อนๆได้แลกด้วยนะคะ ไอเทมเหล่านี้นะคะเพื่อนๆสามารถเก็บลงสมุดเพื่อรับผล buff ของ Collection Book ได้นะคะอ่าบางไอเทมที่ยังขาดเพื่อนๆสามารถหาได้ใน Item Mall นะคะ ในส่วนหน้าที่ สอง ก็จะเป็น skin ของ Mercenary มีให้เพื่อนๆได้แลกใช้งานเช่นกันค่ะโดย skin แรกนะคะก็จะเป็น skin ของนารุกนะคะ เป็น skin Beach นารุกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปแลกได้โดยใช้ Akong Water Park Stamp จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้นค่ะไอเทมที่น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่งก็คือ skin ของฮิมิโกะนะคะ ซึ่งเป็นฮิมิโกะ Go on the Beach นะคะ ซึ่งเป็น skin หนึ่งของ Mercenary Himiko น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนไอเทมที่จะใช้แลกก็จะเป็น Akong Water Park Stamp จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้นค่ะ ไอเทมเหล่านี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปหาได้ใน Dungeon Akong Water Park นะคะ จากที่หนึ่งเคยใช้งานมานะคะ สามสิบ นาทีก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ใบนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนาะในส่วนนี้ถ้าเกิดคนไหนที่มี damage ที่รุนแรงก็สามารถทำรอบได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่า Dungeon Akong Water Park นี้ monster มีความหนามากๆเลยนะคะ เพื่อนๆต้องมีความแข็งแกร่งที่มากพอสมควรเนาะถึงจะทำให้สามารถกำจัด monster ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกล่อง Enchantment Skin Stone นะคะ กล่องนี้ก็จะเป็นหิน Skin Stone นะคะ ซึ่งเอาไว้ในการสุ่ม status ของ Mercenary นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึง dungeon Milky Way นะคะ ในส่วนของ dungeon นี้ monster จะไม่มีความโหดมากนะคะ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มาก ๆ เลยค่ะ ถ้าผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ในช่วงแรกๆนี้ แนะนำนะคะให้ใช้งาน dungeon นี้ไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ทีมตัวเองนี้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แล้วเพื่อนๆค่อยไปใช้งาน dungeon อคอง Water Park ในช่วงหลังๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไอเทมที่น่าสนใจใน dungeon นี้มีให้แลกอะไรบ้างนะคะ ในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นกล่อง Milky Way Loot Box หนึ่ง กล่องแรกนะคะ จะใช้ไอเทมในการแลก พันห้าร้อย ชิ้น ซึ่งจะประกอบไปด้วย Water of Life นะคะ เป็นใบชุบ แล้วก็ใบชุบชีวิตแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ Motivation Recovery Stone นะคะ ซึ่งเป็นหินที่ใช้ในการกดเพิ่มค่าวิวนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Milky Way Loot Box สอง กล่องนี้จะใช้ไอเทมในการแลกจำนวน พันห้าร้อย ชิ้นนะคะ ซึ่งภายในกล่องจะประกอบไปด้วย Atlas ORE จำนวน ยี่สิบ ก้อน Atlas OREE จำนวน ยี่สิบ นะคะ Atlas Office Stone จำนวน สิบห้า ชิ้นนะคะ แล้วก็ Atlas Literation ORE นะคะ ซึ่งเป็นหินที่ใช้ในการรีช่องของอาวุธเพื่อใช้ในการเพิ่ม status จาก Star Stone นะคะ Atlas Office Stone ก็เป็นหินที่ใช้ในการสุ่ม status ของตัวหัวแล้วก็ตัวชุดนะคะ ต่อมานะคะเป็น Milky Way Loot Box สามภายในประกอบไปด้วยช็อกโกแลต buff นะคะ ต่อมาเป็น Milky Way Loot Box สี่นะคะ ตรงนี้จะประกอบไปด้วย E X P Concentration License นะคะจำนวน ห้า ใบ Perimeter License หนึ่ง ชั่วโมง ใบนี้ก็คือใบห้าม monster ในการเข้า room นะคะ Neo A C A สอง แล้วก็ Workload License จำนวน ห้า ชิ้นค่ะ ต่อมาเป็น Milky Way Loot Box ห้าจะประกอบไปด้วย Active Mercenary Boost Scroll จำนวน สาม วัน หนึ่ง ใบ Mercenary Level Up Ticket อัพได้ถึงเลเวล ร้อยเก้าสิบ นะคะจำนวน หนึ่ง ใบ No Trade นะคะ แล้วก็หุ่นเก็บของและคูณนะคะ หนึ่ง วันจำนวน สอง ชิ้น แล้วก็ Portal License หนึ่ง วันจำนวน ห้า ชิ้นค่ะ Milky Way Loot Box หกจำนวนที่ใช้ในการแลกก็อยู่ที่ พันห้าร้อย ชิ้นนะคะ ไอเทมภายในจะประกอบไปด้วย Oceanic Warehouse ห้า วันจำนวน สอง ชิ้น แล้วก็ Special Warehouse ห้า วันจำนวน สอง ชิ้น Maroon License Premium จำนวน สาม ชิ้นนะคะ แล้วก็ Level Up Ticket Unlimited นะคะจำนวน สอง ชิ้นนะคะเพื่อนๆ Milky Way Loot Box เจ็ดที่ในจะประกอบไปด้วย ก็คือโทรโข่งนะคะจำนวน สิบ ชิ้น ใบจำลองของชุดแฟชั่นนะคะจำนวน สอง ชิ้น Double E X P สิบห้า นาทีจำนวน สิบ ชิ้น แล้วก็ตั๋วลง Art Gallery จำนวน ห้า ชิ้นค่ะ Mickey Whale Loot Box เอ็ดข้างในก็จะประกอบไปด้วย Auto Battle หนึ่ง วันจำนวน ห้า ชิ้น Auto Battle Upgrade จำนวน สิบ ชิ้น ตัวเก็บของวัว สาม วันจำนวน สอง ชิ้น Double อี เอ็กซ์ พี สามสิบ นาทีจำนวน ห้า ชิ้นค่ะ Mickey Whale Loot Box ในจำนวนไอเทมที่จะต้องใช้แลกคือ สองพัน ชิ้น ข้างในจะประกอบไปด้วย Axia Shield Decoration Box จำนวน สาม ชิ้นนะคะ Mickey Whale Loot Box สิบ นะคะ ในส่วนนี้จะต้องใช้ไอเทมในการแลก สองพัน ชิ้นนะคะ ข้างในประกอบไปด้วย Wizard Decoration Random Box จำนวน สาม ชิ้นค่ะเพิ่ม map ใหม่มาอีก สาม map นะคะ แต่ยังเข้าใช้งานไม่ได้นะ ซึ่งประกอบไปด้วย Elmos of Bright นะคะ Burning of Horse Barrier of Jehovah และในส่วนนี้นะคะก็จะเพิ่ม Drop Gold Coin ใน map ทั่วไปให้กับผู้เล่นเลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ จะได้มีเงินไปตั้งตัวกันได้เร็วยิ่งขึ้นเนาะ เพิ่มไอเทมมาใหม่นะคะ Must Houses และก็เพิ่ม skin ของวูชิโพคาแล้วก็ของปากินินี่นะคะ ในส่วนกิจกรรม สอง กิจกรรมนี้นะคะ ก็ยัง drop เหรียญ Oceanic Platinum นะคะ เพื่อนๆสามารถนำเหรียญนี้ไปหมุนสุ่มสัตว์ขี่ได้นะคะ เดินเพื่อนคลิกมาที่ไอคอนทางด้านขวามือนะคะ เลือก Mount Ashima หรือไม่ก็ Decoration Ashima ได้ค่ะเมื่อมาถึงแล้วนะคะ ให้กดคุยที่ เอ็น พี ซี ได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะกดใช้เหรียญโดยกดที่ไอคอนสีส้มๆนี้ก่อนค่ะ เพื่อนๆจะมีเหรียญ Oceanic Platinum ซึ่ง drop ในดันกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมนะคะ กดใช้เลยนะคะ เมื่อกดใช้งานแล้วเกจจะขึ้นที่ตัว A นะคะ เป็นแสงสว่างเพื่อนๆก็กดมาที่ตรงปุ่มสีเขียวๆฟ้าๆนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนไม่ต้องการเลือกไอเทมนี้นะคะ ก็กด cancel ได้เลยค่ะ เหรียญนี้ดีมากๆนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่ ซึ่งสามารถจะหาไอเทมต่างๆ สะสมลงในสมุดเพื่อรับแต้ม เอ ที Mileage นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนต้องการสุ่มสัตว์ขี่ระดับ S ก็สามารถใช้สัตว์ขี่เหล่านี้เพิ่ม rate นะคะ ก็จะเห็นแถบสี เขียวๆขึ้นมานะคะ แบบนี้เพื่อนๆก็กดสุ่มได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการใช้ โอ ซี พี ในการสุ่มครั้งนี้ก็ลองมาสุ่มดูได้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ